สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะมารีวิวรถยนต์เตรียมส่งมอบนะคะ นั่นก็คือ Honda City Hatchback ค่ะ หรือ City 5 ประตูนั่นเองนะคะ ซึ่ง City Hatchback เขาจะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เกรดค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวก็คือเกรด SV ค่ะ ในเกรด SV นะคะ ก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 675,000 บาทค่ะ สีดำและสีเทาโซนิกเพิ่มเงิน 6,000 บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน 10,000 บาทค่ะ และสีที่ไดจะมารีวิวในวันนี้นะคะก็คือ สีเทาเมทิเออร์ลอยค่ะ สีนี้ไม่เสียค่าสีนะคะ ค่ะซิตี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีที่มาพร้อมกับเทอร์โบค่ะ ซึ่งจะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 173 นิวตันเมตร ต้องขอบอกเลยว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบเลยนะคะ อีกทั้งยังเร่งแซงได้รวดเร็วทันใจอีกด้วยค่ะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ City Hatchback ก็ยังมีความอเนกประสงค์ต่างๆ ค่ะ ซึ่งเขาสามารถพับเบาะได้ 4 แบบเหมือนกับแจ๊สเลยนะคะ อีกทั้งนะคะยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ค่ะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาที่ 99 กรัมต่อกิโลเมตรนะคะ และสามารถรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E20 ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ค่ะลักษณะหน้าตากุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มข้างล่างจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถนะคะ เมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ 1 ครั้ง เมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบ 2 ครั้งค่ะ เดี๋ยวไดจะสาธิตให้ดูนะคะ ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะไดก็จะพามาชมภายนอกกันค่ะ ว่าสเปคคร่าวๆของเขาเป็นอย่างไรบ้าง และคันนี้ได้ทำการติดตั้งอะไรไปแล้วบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ค่ะ ซึ่งไฟ daylight จะอยู่ตรงทางด้านบนนะคะ และคันนี้ในเกรด SV จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้งเพิ่มค่ะ เป็นไฟตัดหมอกแท้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบสปอร์ตค่ะ ค่ะและคันนี้นะคะก็ได้ทำการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แบบตัดดำค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กลายนี้เลยค่ะ เป็นขอบ 15 นะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งคิ้วซุ้มล้อค่ะ ในเกรด SV ก็จะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกค่ะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดจะเป็นแบบของแท้ค่ะ ซึ่งของแท้จะมีหมุดยึด2ตัว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้วนะคะ อีกทั้งสีก็จะไม่ซีดเร็ว แล้วก็ยังทนทานอีกด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมด้วยกันทั้งหมด 4 บานเลยค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะคะ ค่ะเมื่อเราเปิดประตูฝั่งทางด้านท้ายมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมต่างๆนะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแม่แรง และข้างล่างตรงนี้อีกก็จะเป็นล้ออะไหล่ล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารทางด้านหลังค่ะ ซิตี้นะคะจะมีพื้นที่วางขาเยอะค่ะ เวลานั่งเราก็จะนั่งสบายไม่เบียดกันค่ะ ประตูคู่หลังนะคะของ Honda ทุกรุ่นเลยเขาก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็คือที่ล็อกเด็กนั่นเองนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดลงมาแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้ค่ะ จะต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบ safety อย่างหนึ่งคือกันเด็กเปิดประตูเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าจะต้องมีกุญแจติดตัวแบบนี้นะคะแล้วก็เอื้อมมือไปตรงมือจับค่ะ ติ๊ดติ๊ดแบบนี้นะคะ เข้ารถได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าจะล็อกรถนะคะ ปิดประตูค่ะ กดตรงปุ่มสีดำตรงนี้ ปุ่มสีดำตรงนี้ก็คือปุ่มล็อกรถนะคะ กดไปเลยค่ะ พอมีเสียงติ๊ดเช็คที่ประตูหลัง ถ้าประตูหลังเปิดไม่ออกนั่นหมายความว่ารถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดประตูฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วไหนขอพามาชมทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมาตรวัดลมยางค่ะล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เกรด SV เกรด SV จะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ เราก็จะมี side airbag อยู่ในเบาะนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังค่ะ คิ้วบันไดก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ซึ่งเวลาเปิดมาเขาก็จะมีไฟ ซิตี้สีขาวค่ะ ถัดมาตรงแผงควบคุมฝั่งทางด้านคนขับนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจก คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ ปลดล็อกล็อกรถค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ล็อกกระจกนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดไปแล้วเนี่ยเขาจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมาตรงนี้ นั่นหมายความว่ากระจกทั้ง 3 บานจะไม่สามารถเปิดได้ยกเว้นบานคนขับที่เป็นออโต้บานเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันและที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะเปิดฝาถังน้ำมันก็งัดออกมาค่ะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือโหมด VSA ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ VSA ก็คือเป็นระบบที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นโหมดกันลื่นค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ คุณลูกค้าสามารถกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ เห็นไหมเอ่ย ค่ะถัดมานะคะแต่ก็จะพามาชมภายในรถกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง เย็บด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียง ตรงกลางก็จะเป็นแตรรถนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงสีขาวแบบสปอร์ตนะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็คือรอบเครื่องค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นจอแสดงผล แต่ขอเรียกว่า ช่องไอมิดเล็กแล้วกันนะคะ ในส่วนของข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ ตรงนี้ก็คือเลขเข็มไมล์นะคะ แล้วก็ trip A trip B trip A trip B ก็คือเป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ไดอยู่โคราชนะคะ แล้วไดจะไปกรุงเทพไดก็สามารถรีเซ็ตตั้งค่าให้มันเป็นศูนย์ได้ค่ะ โดยการกดตรงนี้ค้างไว้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเป็นศูนย์แล้วค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ ช่องแสดงตำแหน่งเกียร์นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเวลาที่คุณลูกค้าเนี่ยเหยียบคันเร่งนะคะ เขาก็จะเป็นสเกลขึ้นมาตึ๊ดๆๆแบบนี้ค่ะ อุณหภูมิค่ะ แสดงปริมาณน้ำมันในถังค่ะ ทางด้านซ้ายขออภัยค่ะ ทางด้านขวาตรงนี้ก็คือ มาตรวัดความเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นแสดงว่าต้องไปเติมน้ำมันแล้วค่ะ ส่วนที่เป็นรูปคนนั่งตรงนี้ก็คือเป็นการเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็คือก้านเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ ส่วนตรง หัวก้านตรงนี้ก็คือเป็นที่เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังค่ะ ส่วนก้านทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับพวกระบบไฟเช่นไฟหน้าและไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวค่ะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็คือไดปิดไฟหน้าอยู่ เปิดไฟหรี่ค่ะ เปิดไฟหน้ารถค่ะ แต่ถ้าไฟสูงก็ดันออกแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะเปิดไฟตัดหมอกก็ดันตรงข้อตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะก็จะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด 8 นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ วิทยุ USB iPod ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เปิดปิดพัดลมหรือลมแอร์นะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะปรับให้มันมีความแรงขึ้นก็หมุนมาทางด้านขวาค่ะ AC ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นระบบทำความเย็น ถ้ามันขึ้นเป็น NC off แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าจะออกแต่ลมเปล่าๆ จะไม่มีความเย็นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นโหมดให้อากาศถ่ายเทภายในรถค่ะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดแบบนี้ไฟสีเหลืองๆมันก็จะดับนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณลูกค้าขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นจากภายนอกก็จะเข้ามาในรถได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไดก็จะเปิดไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดทิศทางลมแอร์ค่ะ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง ปรับอุณหภูมินะคะ อันนี้จะเป็นแบบ auto ก็ได้หรือแบบ max cool ก็ได้นะคะ ก็คือลมแรงสุดความเย็นเย็นสุดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟนะคะ สามารถเสียบกล้องบันทึกหน้ารถหรือจะเป็นที่จุดบุหรี่ก็ได้ค่ะ ข้างบนตรงนี้นะคะจะเป็นช่อง USB ค่ะ ก็คือเสียบสายชาร์จแบตได้เลยนะคะ ส่วนช่องข้างล่างตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องวางโทรศัพท์นะคะ ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งข้างหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม idle stop นะคะ คือเป็นการหยุดการทำงานของตัวรถในรอบเดินเบาค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดค่ะ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็คือ Econ Mode Econ Mode ก็คือเป็นโหมดช่วยประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เป็นรูปใบไม้แบบนี้นะคะ เบรกมือก็จะเป็นแบบธรรมดาค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะมีพนักเท้าแขนพิงแขนวางอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟห้องโดยสารภายในรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟอ่านหนังสือทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็กระจกนะคะก็จะเป็นแบบตัดไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะขับรถอยู่แล้วคือคุณลูกค้ารู้สึกว่าคันหลังเขาเปิดไฟแบบแสบตามาก เราก็ดันไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เป็นการตัดแสงค่ะ ในส่วนของฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกัน 7 ปีเลย ซึ่งภายนอกเนี่ยอาจจะดูมืดนะคะ แต่ว่าพอมานั่งในรถแล้วสว่างค่ะ อีกทางนะคะยังลดความร้อนลดแสงอาทิตย์ได้ดีค่ะ
ค่ะไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดใดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นรวมไปถึงช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ